ขนมมันจูไส้ถั่วแดงอังโกะที่เราซื้อมาจาก Asahikawa ค่ะทุกคน มีดังโงะไส้อังโกะด้วย ไส้ถั่วดำก็มี แล้วดังโงะโชยุก็อร่อยจัดเต็มค่ะ เราซื้อมาจากงานอีเวนต์ค่ะ มีขนมวาราบิโมจิที่เราเลือกซื้อขนมดังโงะหน้าต่างๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงน้องตัวนี้ค่ะ ขนมมันจูหน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ ทั้งหมดราคา 1,150 เยนค่ะ เรามาแวะซื้อที่งานอีเวนท์ที่จัดขึ้นทุกๆปีของวันที่ 14-16 กันยาค่ะ อยู่ที่ Asahikawa ข้างๆอีออน ใกล้กับสถานีรถไฟ ใครมีโอกาสมาที่ Asahikawa ก็แนะนำนะคะ คลิปต่อไปเราจะพาไปชิมไอศครีมรสกันค่ะ
โออิชิ。